พูดนะคะมากไปไม่ดีนะคะ สวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อสุธาวันนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศนะคะ
การจัดงานสัมมนาในวันนี้นะคะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะจะเป็นงานที่เรามีการเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะมาร่วมในรายการนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ เราจะขอพานะคะคุณผู้ชมนะคะไปพบกับการสัมมนานะคะในวันนี้ซึ่งมีหัวข้อนะคะว่าหัวข้อเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์ยุคใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะและท่านผู้ร่วมเสวนานะคะพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอเชิญไปร่วมฟังนะคะการเสวนาในครั้งนี้เลยนะคะ
จะเห็นว่าทุกประโยคที่นิวพูดปิดท้ายด้วยคำว่านะคะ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  เยอะแยะมากมาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่านะคะหลายๆคนคงคิดว่ามันเป็นคำที่แสดงถึงความสุภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้วจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเราพูดคำว่านะคะนะคะนะคะมากไปปิดท้ายทุกประโยคมันจะทำให้กลายเป็นคำซ้ำและมีเยอะจนเกินความจำเป็น ซึ่งการที่เราพูดให้มันดูสุภาพ พูดให้มันเป็นคำที่ดีๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปิดท้ายด้วยคำว่านะคะทุกครั้ง เราสามารถที่จะพูดประโยคที่สุภาพได้โดยที่ไม่ต้องปิดท้ายด้วยคำว่านะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานเสวนาที่ว่าด้วยเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์สมัยใหม่ ซึ่งวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้มีการร่วมพูดคุยกันสำหรับนักวิชาการในเรื่องของยานยนต์อัจฉริยะ และสำหรับตอนนี้ค่ะก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่การเสวนา การพูดถึงยานยนต์อัจฉริยะในโลกอนาคต ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรในวันนี้ค่ะ จะเห็นไหมคะว่าแต่ละคำหรือว่าแต่ละประโยคหนูไม่จำเป็นที่จะต้องพูดปิดท้ายด้วยคำว่านะคะ แต่มันก็ดูสุภาพและมันก็ดูเหมาะสมกับงานดี ฉะนั้นต้องฝึกตัวเองนะคะ บางครั้งคนบอกว่าเวลาที่ปิดท้ายด้วยคำว่านะคะเนี่ยเพื่อให้เรารู้สึกว่าประโยคมันจะได้ไม่เงียบ มันจะได้ไม่มี dead air มันจะได้แบบมีการเชื่อมประโยคกันต่อไป แต่ในความเป็นจริงแล้วพอเราใส่เยอะเกินไปอ่ะ มันจะทำให้คนจับเสียงจับคำพวกนี้ได้ เรารู้สึกว่าอะไรมันก็นะคะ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  จนเยอะเกินไป ฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ อย่าใส่คำว่านะคะ ในการจบประโยคทุกประโยค จะทำให้เราพูดแล้วดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ ลองไปฝึกดูนะ